สวัสดีครับฟิล์มครับผม
สวัสดีครับพี่อามครับ
ว้าว มาแล้วสุดหัล่อของเรา
คร บ
อ่ะแฟนๆฟิล์มอยู่ไหนส่งเสียงมา
ขอบคุณครับ
โอเค ทักทายเลยน้องฟิล์มนะฮะแฟนๆมากันเยอะมากเชิญเลยครับผม อ่ะกรี๊ดมากรี๊ดมาเต็มที่เลยฮะ เชิญเลยครับทุกคนครับมาได้อีก มาได้อีก <laughs> เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณ
ที่คุณครับไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอนานเขาคิดถึงเขาคิดถึงโอเคอ่ะเชิญนะน้องฟิล์ม
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อฟิล์ม ธนภัทรนะครับก็ ขอบคุณแฟนๆของฟิล์มนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับที่มาร่วมกับงาน Praew Charity 46 ปี
ครับผม
ในปีนี้นะครับก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบโอกาสให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญให้กับผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะฉุกเฉินด้วยก็ต้องขอบคุณมากจ้ริงๆนะครับ
โอ นี่น่ารักมากๆเลยเป็นไงคิดถึงไหม วันนี้หล่อไหม เดี๋ยวต้องให้ฟิล์มขยับขึ้นหน้านิดนึง
ครับผม
นะครับไม่เดี๋ยวกลัว เป็นไงบ้าง กลัวไม่เดี๋ยวกลัวก็ถอยหลังเดี๋ยวไหลโดนจอเดี๋ยวจะหล่อโดนใจนะฮะ
อันน่าเตรียมมาเหมือนกันนะเรานิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งโอเคอ่ะอัปเดตกันหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ครับผม ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเบรกครับแต่ว่าก็เป็นช่วงที่เหมือนเรียกว่าได้เรียนรู้ได้เติบโตอะไรหลายๆอย่างตามประสบการณ์ชีวิต
ตามประสบการณ์ชีวิต
ตามประสบการณ์ชีวิตครับ
ตอนนี้แบบมีซุ่มซ้อมหรือทำอะไรเป็นพิเศษไหมที่แบบพอบ็อกได้
ก เร็วๆนี้ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่กำลังจะเริ่มถ่ายทำ
อ๋อ
ใช่ครับ
ซึ่งยังไม่สามารถตอบได้
ซึ่งยังบอกใช่ยังบอกอะไรไม่
ยังไม่สามารถตอบได้
ใช่ครับแต่บอกแค่ว่ากำลังจะเริ่ม
นะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
ใช่ครับ
คือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตหรือสามารถบอกได้เดี๋ยวอัปเดตบอกแน่นอน
แน่นอนครับผม
นะฮะแต่ก็เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นพูดถึงอย่างนี้ดีกว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างได้ทำแบบมีเป้าหมายหรือว่ามีวางอะไรไหมฮะที่แบบอยากทำแล้วก็ได้ทำไปแล้วอยากจะแชร์อยากจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน
จริงๆปีนี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นอีกปีหนึ่งแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตตัวเองเหมือนกันนะครับก็ ผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่า ไม่เคยคิดที่จะ ไปทำ
อือหือ
ไม่เคยคิดที่จะ คิดว่าชีวิตหนึ่งจะมานั่งไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เป็นอะไรที่มันท้าทายกับชีวิตมากแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะก้าวข้ามออกจาก comfort zone ของตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็
โอ้
ไปเรียนรู้ไปเปิดโลกแล้วก็ ให้โอกาสตัวเองได้พบเจออะไรใหม่ ๆ ในโลกใบนี้
โอ้นะฮะถือว่าเป็นปีที่ท้าทายเลยใช่ไหมเพราะว่าได้ลองทำสิ่งใหม่
ใช่ครับ
ๆ ด้วย
ใช่ครับ
ออกจาก comfort zone
ใช
เนาะแล้วก็ได้ทำสิ่งที่แบบเฮ้ยเราอาจจะเคยคิดว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
่ ใช่แต่เชื่อไหมครับว่าพอเราลองทำจริงๆอ่ะวันแรกมันก็จะรู้สึกว่ามันยากจัง
ใช่ไหม อืมอืม
มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะทำไม่ได้นะ
อืม
แต่พอเราเริ่มอยู่กับมันเริ่มทำมันไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
คุณเชื่อไหมว่ามันเป็นไปได้จริง ๆ นะ
ก็คือสุดท้ายมันสามารถทำได้ ถ้าเราแบบเฮ้ยลองตั้งใจหรือพยายามมากพอ
ใช่ครับเพียง ใช่ครับ ใช่แล้วผมก็เชื่อว่าในทุกๆทุกๆ อุปสรรคในชีวิตของทุกคนน่ะ
อือหือ
ผมรู้สึกว่าถ้าทุกคนรักและสนุกกับมันน่ะที่จะก้าวข้ามผ่านมันไป ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถลึกๆอยู่ในตัวที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างจริง
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ คือฟังสิ่งที่น้องฟิล์มเล่าเนี่ย เฮ้ย มันก็เป็น inspire นะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย
ๆ ครับ
ๆ คนที่แบบอาจจะยังแบบอยู่ใน comfort zone แต่จริง
ครับผม
ๆ ลึก ๆ อยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่อาจจะยังไม่กล้า
ใช่ครับ ใช่
เออ เนาะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขาเล่ามานี่คือเห็นด้วยเลย ให้ลองดูก่อน ให้ลองดูก่อน
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยเราจะทำไม่ได้
ใช่
ขอให้ลองก่อน
ใช่
ใช่ไหมฮะแอบอยากรู้เลยอะอะไรอะว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรยังไงที่แบบเราได้ไหมนิดนึงหรือแบบอะไรอะไรที่แบบรู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ มัน
อะไรที่แบบใหม่ ๆ ของคุณน่ะ
ก็ผมได้take คอร์สเรียนอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่ในชีวิตตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่ไกลตัว
อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มากๆแล้วก็รู้สึกว่าทำมันไม่น่ามาเกี่ยวข้องกับเราได้แต่แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราจะทำมันได้ไหมนะเราจะเข้าใจมันได้ไหมนะแล้วพอเราไปอยู่จุดนั้นอะไปนั่งเรียนรู้กับมันจริงๆวันแรกรู้ไหมว่ามันผมรู้สึกว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ยคนจะมาเข้าใจอะไรแบบนี้ได้แต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆอะ
เออ เฮ้ยจริงมาก หรอ
ทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆในคลาสอะกลับเข้าใจมันอย่าง
อืม
ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราแค่ต้องตั้งใจแล้วก็ให้เวลากับมันแล้วก็สนุกไปกับมันอะ
อ่าฮะ
แค่นั้นเอง
ครับผมอืมคือเรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่ครับ
นะจริงๆคล้ายๆกับคอนเซปต์ของเราในปีนี้ด้วย
ใช่ครับ
Growing Together นะฮะเติบโตไปด้วยกันทุกคนต้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้น
ถูกต้องครับ
ทุกคนต้องเติบโตขึ้น
แม้ว่าจะไม่อยากเติบโตก็ตามหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะอยากอยู่ที่เดิมแค่ไหนก็ตามแต่เวลามันยังหมุนไปข้างหน้าโลกมันยังเปลี่ยนไปข้างหน้าฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยากเติบโตหรือไม่ก็ตามยังไงซะเราก็ต้องเติบโตไปข้างหน้าอยู่ดี
<laughs> อ่ะ จริง อืม นี่นะครับผมอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันต่อแต่เนื่องจากวันนี้
ครับผม แน่นอน ผมไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียว
ผมไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้ผมพาน้องๆของผมจากช่องวัน31มาด้วย
เออ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยแต่ก่อนจะเจอกับน้องๆผมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องของผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ถ้าผมนับ 1 2 3 แล้วผมขอเสียงให้เขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมได้ไหมได้นะ
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นไปเจอกับเขาเลยครับ เพิร์ล พีคคร
เยั
บ
้
สวัสดีครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอเดี๋ยวจะเผลอ เกินหลุดปากอะไรไป
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน
ต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์ ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ
ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
สวัสดีครับ ขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ น่ารักมาก
ร้องกันได้ไหมครับเพลงนี้ มาท่อนสุดท้ายครับช่วยกันร้องนะครับ ทุกคนพร้อมกันนะ
ช่วยกันครับ
ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉัน
ว่าต้องพูดความจริง
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
ให้กับน้องเพิร์ลและน้องพีคด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วเชิญฟิล์มด้วยนะครับเชิญเลยครับน้องฟิล์ม
ร้องเพราะจังเลยอะครับ
โอ้โหร้องเพลงเพราะมากนะครับแล้วโอ้โหสื่อหรือว่าถ่ายทอดมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนได้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งฮะเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเพิร์ลสัจกรนะครับ
น้องเพิร์ลสัจกร
สวัสดีครับพีคพิมพลครับ
น้องพีคพิมพลนะครับ เป็นสองนักแสดงจากละครสลักรักในแสงจันทร์ใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้ปล่อย teaser มาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ on ถูกไหม
กำลังจะ on ครับ
กำลังจะ on เร็วๆนี้ โอเคนะครับผมอ่ะนี่คือน้องๆนี่ที่พี่ฟิล์มก็พามาด้วย
ครับผม ใช่ครับ
เป็นไงบ้างหล่อไหมหล่อไหมโอ้โหนี่คือยืนเรียงกัน3คนนี่คือแบบโอ้โหหล่อทุกคนนะฮะเท่มากเท่มากเอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่า เมื่อสักครู่คุยกับฟิล์มไปแล้ว
ครับผม
นะครับถามสองหนุ่มนิดหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะที่ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity 2025
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นมากๆ
โอ้
แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้
ใช่ครับ
ครับผมรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
คือนอกจากจะเป็นการมาร่วมงานกับ Praew Charity ครั้งแรกด้วย เป็นงานที่พีคกับเพิร์ลมาร่วมงานครั้งแรกด้วยเหมือนกันครับ
หมายถึงว่า
ออกงานครั้งแรกครับ
ออกงานคู่ครั้งแรก
ใช่
ถูกไหมพี่อาร์ตใช้คำถูกไหม
ถูกต้องครับ
ออกงานคู่ครั้งแรกเลย ก็คืองานนี้อ๋อโอ้โห ถือว่าแบบพิเศษมากจริง ๆ นะครับอ่ะแล้วก็แน่นอนวันนี้เรามาพร้อมกับการครบรอบ 46 ปีของนิตยสารแพรวด้วย กับคอนเซปต์ Growing Together เมื่อสักครู่นี่ถามพี่ฟิล์มมาแล้วว่าแบบอ่ะนี่ตอบให้น้อง ๆ อีกทีหนึ่ง Growing Together ในมุมของฟิล์มคือยังไงนะ
ถ้า growing together ในมุมของผมนะ ผมรู้สึกว่าชีวิตเรามันผ่านอะไรมาเยอะมากเนาะในฐานะที่ผมทำงานในวงการนี้มาก็สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้ได้พบเจออะไรหลาย
ครับผม
ๆ อย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็ในเรื่องของการเติบโตที่ผมรู้ว่าเราไม่สามารถเติบโตมาได้ด้วยตัวเองคนเดียว เราเติบโตมาพร้อมกับทีมงาน
อืม
ที่คอย support เราผู้ใหญ่ที่คอยให้โอกาสเราแล้วก็ที่สำคัญเลยคือแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับ
ครับ โอ้
แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่า คือมันโตโตแค่เราไม่ได้อะผมอยากให้ถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสที่จะเป็นผู้ให้อะ
อืม ครับ
เราอยากให้คนที่เขาไม่ได้รับโอกาสอะโตไปพร้อมกับเราด้วย
โอ้ นี่แหละคือความหมายนะฮะในความรู้สึกของฟิล์มนะฮะเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่แค่เราคนเดียว
ใช่ครับ
คนรอบข้างคนที่ทำงานด้วยกันแฟนคลับ หรือว่าคนที่ให้โอกาสเรา
ใช่ครับ
เราก็เติบโตไปด้วยกันกับทุกๆ คน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะมาที่ 2 หนุ่มกันบ้างนะครับกับ Growing Together ครับ เติบโตไปด้วยกันในมุมมองของเพิร์ลแล้วก็พีคมีความคิดยังไงบ้างฮะ
คือในมุมมองของผมก็ขอพูดถึงด้านการทำงานแล้วกัน ที่เรารู้สึกพบเจอมา
อืม
ผมรู้สึกว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้ จะทำงานให้มันประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องพึ่งพากันและกัน ช่วยกันให้มันสำเร็จไปด้วยกัน
ครับผม
เช่นผู้ใหญ่ทุกคนทีมงานทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
อืม อืม
พี่ๆที่ให้คำแนะนำแบบนี้
เออ
ครับผม
ครับ <laughs>
ก็เลยรู้สึกว่าเราไปด้วยกันน่าจะไปได้ไกลกว่าครับผม
เนาะโอเคครับน้องพีคแล้วครับ
ครับของผม Growing Together ก็ตรงตัวครับก็คือการเติบโตไปด้วยกัน เติบโตไปพร้อมกัน
อืม
ผมว่ามันเป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เรื่องราวต่อคนรอบข้าง
ครับ
รวมถึงทั้งความรู้หรือว่าสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรเงี้ยครับ รวมถึงการสร้างโอกาสให้กับคนที่ยังไม่มีโอกาสเท่ากับพวกเรา
อ๋อโอ้เยี่ยมเลยนะครับอ่ะทีนี้ได้ฟังมุมมองนะทั้ง 3 คนไปแล้วนะฮะกับ Growing Together นะครับมาอัปเดตผลงานกันหน่อยนะครับอ่ะใครจะก่อนดีใครก่อนดีใครก่อนดี
ผมอัปเดตไปแล้วไงเมื่อกี้
รุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะรุ่นน้องรุ่นน้องก่อนรุ่นน้องก่อน
ให้รุ่นน้องให้โอกาสน้องได้พูดครับ
มาเลยนะฮะ
อ่ะ คุณขายของหน่อยสิ
ได้ครับ
นี่พีค
โยนกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ยังไงฮะ
ครับก็สำหรับทุกคนนะครับที่ รอดูละครของเรานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะตั้งแต่ที่ปล่อย pilot ไปตอนนี้ก็ กำลังจะ on แล้วนะครับ สลักรักในแสงจันทร์นะครับ
อ๋อ
วันที่ 15 กันยายนนี้ครับ
อุ๊ยอีกไม่กี่วันประมาณ 1 สัปดาห์ โดยประมาณสัปดาห์นิดๆใช่ไหมฮะก็จะได้ชมกันแล้วเนาะซึ่งเรื่องนี้ความเข้มข้นเอาที่พอเล่าได้ จะประมาณไหนฮะ
โอ้โห เรื่องนี้เป็นละครพีเรียดนะครับ แล้วก็เป็นละครรัก แต่ว่ามันจะเป็นรักแบบไหนบ้างเนี่ย อยากให้ทุกคนไปติดตาม รับรองว่าเข้มข้นแล้วก็ถึงอกถึงใจแน่นอนครับ
โอ้โหแหมชอบคำนี้นะฮะเข้มข้นแล้วก็ถึงอกถึงใจอย่างแน่นอน
คาดหวังได้ไหมครับ
เออคาด
คำว่าถึงอกถึงใจเนี่ยผมคาดหวังได้ไหม
ระดับไหน
คุณพี่คาดหวังสิ่งใดครับ
โอ้ยคุณพี่คาดหวังสิ่งใด
แล้วคุณน้องให้ผมคาดหวังสิ่งใดได้บ้างครับ
อ่าฮะ
คิดว่าน่าจะ พอจะคาดหวังได้แล้วก็น่าจะถูกใจแฟนๆทุกคนครับผม ตอบอย่างนี้ดีกว่า
เชื่อว่าถูกใจแน่นอน อาจจะ on
ไปลุ้นเอาเอง
จะ on วันไหนยังไงช่วงเวลาไหนบ้าง อันนี้บอกได้ยังฮะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะ
ก็จะ on EP แรกวันที่ 15 กันยายนนี้ครับ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ครับผม
นี่นะฮะรอติดตามกันได้เลยนะครับ เชื่อว่าจะต้องแบบทำให้ทุกคนได้ตกหลุมรักนะฮะกับ 2 ตัวละครนี้อย่างแน่นอน แล้วก็รับรองเข้มข้นจะเป็นความรักแบบไหนต้องรอติดตาม 15 กันยายนนี้
ครับ
นะครับโอเคนะฮะกับ ละครสลักรักในแสงจันทร์นั่นเองนะครับผมสุดท้ายครับ เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามแล้วกันนะครับทุกๆท่านเลย หรือมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายกับแฟนๆที่วันนี้มารอเจอกับทั้ง 3 ท่านในวันนี้ครับ เชิญได้เลยครับ
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ทั้งฝนตกรถติดเนาะแต่ก็ยังมากันอากาศดีไหมฮะ
ดีครับผมดีฮะ
ดีมากครับ
ดีแล้วที่ยังมีชีวิตรอดมาได้นะฮะ
<laughs> ไม่ก็หมายถึงว่า ไม่มีแดดไงมันก็ไม่ร้อนใช่ไหมฮะแต่มันอาจจะแบบอบอ้าวอะอยู่ข้างนอกอาจจะอบอ้าวแต่ถ้าอยู่ข้างเราจะอบอุ่นนะฮะ
อันนี้ต้องลองแล้วล่ะครับ
เอ้ย
อันนี้ต้องลองแล้วล่ะครับ
ชวนใครฟิล์มชวนใคร
ชวนทุกคน
อยู่ข้างเราจะอบอุ่นไหมฮะ
อบอุ่นไปถึงร้อนเลยครับตอนนี้
<laughs> โอเคโอเคนะฮะอ่ะมีอะไรอยากจะ ฝากช่องทางการติดตามด้วยทั้งสองหนุ่มเลยได้เลยครับ ไปตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็ติดตามพวกเราได้ทางช่องวัน 31 ครับ แล้วก็มีเพจละคร Love in the Moonlight สลักรักในแสงจันทร์ครับผม
ไอจงไอจีอะไรบอกได้
บอกได้นะบอกได้นะ
เขาให้โอกาสแล้ว
อ่าฮะ
ครับก็พีคพิมพลครับทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ
นี่
ครับก็เพิร์ลพูครับทุกช่องทางเหมือนกันครับผม
โอเคนะครับอุ้ยแต่ว่าเขามีทำ vlog ด้วยนะ adventure ใช่ไหม
ใช่มีรายการด้วย
Adventure เพิร์ลพี
ฝากรายการเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ครับก็ขออนุญาตฝากรายการนิดนึงนะฮะเป็นรายการของเราสองคน
ฟิล์มดีมาก
Adventure Pearl กับพีคนะครับ ติดตามได้ทางเพจสลักรักในแสงจันทร์ครับผม
โอเค
มีอะไรอีกไหมครับอ่ะ
มีไหมมีไหม
ให้โอกาส
นี่ฟิล์มทำหน้าที่แทนพี่อาร์ตแล้วนะฮะตอนนี้
ฝาก One Connection ด้วยก็เห็นเราใน IG One Connection ก็มีรายการ Pearl Adventure Pearl กับ Peak ด้วย
อ่าฮะ
ครับผม
ครับ หมดแล้วฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค
อ่ะคุณบ้างฮะคุณบ้างฮะ
ครับก็เมื่อกี้อัปเดตผลงานไปแล้วเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามโปรเจกต์ใหม่ของผมด้วย น่าจะได้ชมกันไม่น่าจะเร็วๆนี้แล้วกันใช้คำว่าเป็นเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ฝากผลงานอื่น ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ใครนะครับที่อยากจะซื้อของใดๆครับนะครับ กับโครงการ Praew Charity นะครับ ไปที่ชั้น
ครับ
3 นะครับ ชั้น 3
Living Hall
Living Hall นะครับขึ้นลิฟต์แก้วไปคือถึงเลยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ฝ่าฝนฝ่าความร้อนมาเจอกับศิลปินที่ทุกคนรักในวันนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนเหมือนได้มาทำบุญ แล้วก็ได้มาแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันก่อนกลับบ้านนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ส่งเสียงกับฟิล์ม ธนภัทรครับและเพิร์ลพีค
ขอบคุณครับ
โอเคครับ